ตัวอย่างเลยนะ เอายืนนั่นแหละให้ปาหมุดเคาะ
อยู่ยาก
เอาเถิบมาที่ผมหันหลังมา เอาสร้อยมาสร้อยมาคืนคืนปาหมุดด้วย ยืนไปข้างหน้าหน่อยนึง ขาไปข้างหน้าหน่อย เอาเดี๋ยวผมขออนุญาต ลงตรงวิทานนะ
ออกไปข้างนอกได้ไหมพอดีอัดวิดีโออยู่ นะค่อยมา
เนี่ยออกไปตรงนี้เล่นเอง โอ้ยพอแล้วกูไม่ทำมึงแล้วกูไม่ทำมึงแล้วพอแล้ว โอ้ยกูเหนื่อยแล้วกูไม่ทำแล้ว โอ้
ไม่ตามออกเลย
พอแล้วหยุด พอแล้วหยุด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  โอ้ย
เอามาจากไหน
โอ้ย เพราะเขาให้ทำมา เหนื่อยเหมือนกันเบื่อจะทำ
โมทนาบุญไป ไปเกิดเลย เอาโมทนาบุญมาทั้งหมดนะ
โอ้
ก็ต้องถอนแล้วไม่มีใช่ไหม หมดแล้วไม่มีอะไร เดี๋ยวเตรียมมาไม่เป็นไร ถุงอ่ะ ถุงพวกถุงพลาสติกนี่แหละ พลาสติกกระโถนขยะขยะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เอาไปได้แล้ว ทิ้งไว้ทำไมล่ะ ฮะ ไป
โอ้ย มันไม่รักกูมันไม่รักกู โอ้ โอ้ย โอ้ย yalla baby walla come back. Come back to me walla baby yalla come come come.
ลุก ออกหมดแล้ว ดีหลบแว่นทันไหมน่ะ ทันเปล่า เออ ปล่อยเดี๋ยวเขาลุกเอง มีไต้โหงงูใหญ่พญานาค
อืม
เนี่ยโดนคุณไสยโดนอะไรเยอะแยะเลย เสือสมิงเนี่ย แล้วนอนพักก่อน ผีเพิ่งออกจากร่างก็ ร่างกายก็ต้องการพักผ่อน มันเรียกร่างกายต้องการพักผ่อน สิงมานาน หลายขนาดเหลือเกิน ไปหลายสำนักเนี่ยแหละ ก็โดนเติมซะ อาจารย์แต่ละอาจารย์ก็เติมให้ซะ ลุกขึ้น เป็นไงลงยัง ใส่แว่น
มือมันตรง ช่วงตรงเนี้ย
หลังมา เอ้าไงดีไหม ทำบุญนะไปทำบุญวัดไหนก็ได้ ชำระหนี้สงฆ์300นะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ ดีไหม
เบาขึ้น
หันหลังไป0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ประมาณ70
ไปทำบุญนะ
เหลือตรงหัวตรงนี้
<laughs> เอ้า ดีไหมโล่งไหม ไปทำบุญ ไปมากี่อาจารย์แล้วเนี่ยเราเนี่ย
ไปมาเยอะแล้วค่ะตั้งแต่ ประมาณ15 ปีแล้วอะ
เป็นไงพูดถูกไหม ไปแต่ละอาจารย์ก็อาจารย์ไม่ดีก็เติมของให้หนักกว่าเดิมอีก เอ้าอยู่บ้าน สวดมนต์ภาวนา ท่องคาถาเงินล้านไว้รู้จักไหมคาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ ท่องไว้บ่อยๆ ทำบ้านให้เป็นวัดไม่ต้องไปหาแล้ว เข้าใจไหมทำบ้านให้เป็นวัดสวดมนต์ภาวนาไป โชคดี